สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ แม่บนนี้ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ วันขึ้นบ้านใหม่ ของสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ช้างแต่ละเชือกมาเยอะเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ จากวังทะลุทั้งนั้นเลยนะคะ แฟนๆเราของวังทะลุทั้งนั้นเลยนะคะ แม่ๆค่ะ นี่น้องขวัญดูน้องขวัญเราสิ มาเยอะมากเลยนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้มาเยอะมากเลยนะคะ เชือกมาแสดงความดีใจนะคะเหลือแต่น้องขวัญนะคะ แม่ที่ยังไม่มีบ้านกับเขานะคะ คุณแม่ค่ะ ฝากมาแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมตตาน้องขวัญด้วยนะคะ ตอนนี้น้องขวัญก็กำลังหาคะแนนอยู่นะคะ แม่ค่ะ กำลังหาคะแนนอยู่นะคะ ได้เสาได้เสาแล้วนะคะเหล็กบางส่วนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถมที่แล้วนะคะแม่แม่ค่ะ น้องขวัญก็ได้มาขึ้นบ้าน หลายๆบ้านแล้วนะคะ ที่ช้าง เราแถวช้างซุ้มบางทะลุนะคะ ก็ได้บ้านกันเกือบทุกคนแล้วกันนะคะ น้องขวัญก็อาจมาที่หลังนะคะแม่แม่ฝากฝากฝากเมตตาด้วยนะคะ ฝากเมตตาน้องขวัญด้วยนะคะ ดูดูอาหารก็เต็มเลยนะคะแม่คะ เลือกกินเลยนะคะ ดูดูอาหารนะคะเต็มเลย ปานจอยได้มาไว้เต็มเลยเยอะแยะเลยนะคะ นี่รอบแล้วเนี่ย นี่ก็สองรอบบ่สองรอบนะใช่สอง โอ้ดูดู ดู ดาวมงคลสิคะโอ้ดาวเป็นไรดาว <laughs> ว่าวกล้วยสิ <laughs> เออดูดูดูน้องอุ้มบุญน้องอุ้มบุญโอ้ดาวดาวโอ้ยน่ารักมากเลย <laughs> คานเบาแล้วแม่แม่ขาอู้ เอาจนได้โอ้หนูจ๋า <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ยดาว <laughs> แอบแอบไปกินเลยนะโอ้ คานคานไปกินเลยนะคะโอ้ โอ้ยเสื้อจะตกแล้วขึ้นอีกแล้ว <laughs> ลักกินเลยเมื่อกี้ <laughs> ดูดูดูน้องน้องดาวสิคะ เนี่ยตาน้องเนี่ยจะมือมาไหน เจ๊เนี่ยละ
น้องเหมยไหนนี่
อืม
น้องครีมนั่นสีแดงชุดสีแดงน้องครีม
ดูอยู่น้องคลิปเนี่ยเชือกเสื้อผ้าตกนี่นะเสื้ออะไร
ไหนนี่นะว่าดอนมี่
ถามตัวนี้นะเออ ดอนมี่ เออ
ดอนมี่ดอนมี่
น้องดอนมี่ก็เสื้อชุดตกนะคะ ตอนนี้กำลังเสริมใหม่นะคะ
โอ้ ข้างกับข้างเขา
แล้วก็น้องครีมเรานะคะน้องครีมเพิ่งมาถึงนะคะ
บ้านเมือง
ไหนน้องขวัญแล้วน้องขวัญขวัญหิวข้าวแล้ว
มาจาก
สวัสดีแล้วลูกแล้วสวัสดีแล้วควักแม่แม่หน่อยแล้วเออน้องขวัญโชว์แล้วนะเออสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะคะแม่คะ
บ้าน โฮม โอ้
ฝากแม่แม่เอฟ
นี่เจ้าของห้อง
ซีทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแต่ละเชือกก็มาแสดงความดีใจ
สร้างคนงานข่าวอยู่นี่เนาะ
นะคะนี่นะคะแสดงดีใจกับควานจอยนะคะได้บ้านใหม่นะคะ
อาจังไหนเนาะ พวกผู้ขามาจากบ้านเมืองมันคำทอง หาบนอยู่อาศัย บนพักผ้าอาศัย ของ พวกผู้ขาทั้งหลาย พร้อมทั้งสร้าง สร้างก็เอามาหลาย แล้วก็ บ่มีบนอยู่อาศัย
ไก่ยังค่ะประมาณโลนึงนี่แหละ
มาเห็นเพิ่นสร้างไว้
สวัสดีค่ะคุณจุธามาศ
เป็นหอเป็นโห้
สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านเด้ออาจจะไม่ได้
หลังใหญ่นี่ ว่าสิมา ขออยู่อาศัย ว่าจะไหนเนาะนี่เนาะ
เอ่ยนามทุกท่าน พี่ปีไม่ได้มานะคะมาแต่สาวอุ้มแล้วก็
เอ๊ะ
น้องดาวนะคะพี่ปีไม่
บ่ฮู้ อยู่ใสไปหยังมาหยังก็ถามแน่
ใช่ค่ะใช่ค่ะบ้าน
คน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 ดีกว่านี้คนเราไว้กว่านี้มาเราแทนแน่
ยินดีต้อนรับนะคะ
เขามาเยี่ยมแทน
ถ้ามีโอกาสก็มาเนาะ
ว่า อ้าว
ค่ะแม่ดาวก็มาเป็นหยังแม่ดาวก็มาอยู่น้ำเขาเป็นหยัง
เจ้าของเพิ่นพอใจแล้วล่ะเพิ่นยินดีแล้ว เพิ่นบ่ปากบ่เว้าเพิ่นดีใจ โอ้ โอ้โตก็แท้ถามมาเลย โอ้ พวกผู้ขานี่มาแต่บ้านเมืองหวานคำทอง
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
หาบอนคำบอนคูน
ไม่ได้มาทุกวันนะคะ
มาเห็นบอนนี่ว่าบอนสุขบอนเย็นว่าสิมาอยู่อาศัย สร้างก็เอามาหลายเออแล้วก็บอนนี่เป็นห้องสร้างหอสร้างคำคูน ว่าสิมาขอ เออให้เอาสร้างเข้ามามาเข้ามาอยู่บอนนี้บอนสุขบอนเย็นนี่สิอนุญาตให้บ่ เชิญได้บ่ โอ้ สาธุ โอ้ โอ้ยังไง
ดูดูน้องอุ้มบุญกับน้องน้องดาวสิคะโอ้นอนนอนคุกเข่าอย่างสวยเลยนะคะ
ฟังเด้อ ตามพ่อใหญ่ข้ามเป็นหัวหน้า ผ้ามานี่
เออลุกแล้วลุกแล้วลุก
บ้านนี่แม่นบ่อนสุขดวงเย็น
เออเอาเลยเอาเลยเออ
บ่อนคำบ่อนคูน บ่อนแม่ธรณีเอาคำมาปลูกไว้ พระแกนไทยว่าอยู่สวัสดี หมื่นพันปีที่บ่มีโพยไพ่มาต่อ พวกเข้ามาอยู่วันนี้จะได้นั่งอยู่ห้องกองเงินกองคำ เขาสินำเอาแก้วแหวนมาให้ คอยขาได้ท่วงไหลได้รู้ลำไหลมามีสักดาลิทธิองอาจ ญาติพี่น้องที่ไหลลำมาโฮม
นี่แต่ชาวช้างระวังทะลุทั้งนั้นเลยนะคะคุณแม่คะ
นอนหลับก็จะได้เงินพันนอนฝันก็จะได้เงินหมื่น
ทั้งหมดมากี่เชือกเนาะแม่แม่นวลจันทร์มากี่เชือกนะ
นอนตื่นจะได้เงินแสน
ไหนน้องนับสิ
บ่มีไฟเต็มแก้วมณีโพ
มาเยอะมาหมดเลยนะซุ้มระวังทะลุมาหมดเลยนะคะ
โทษให้ก็บ่มาพาด
<laughs>
ม่านให้ก็สิบ่มาเบียดโอ้เจ้าของเป็นใจดีเป็นใจเย็น
มาหมดเลยนะคะ เหลือแต่น้องขวัญกับแม่พลอยนะยังไม่ได้บ้านเดี๋ยวก็ได้แล้ว
เอาใจโยเอา เทีย ใจโย
เดี๋ยวก็บ้าได้แล้ว
<laughs> เออเดี๋ยวก็ได้แล้วฝากแม่แม่
บ้าน
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
มามาเลิกงามยามดีแล้ว
ใจโย
เออ แม่เมตตาด้วยนะคะ
เอา ตอนจะเขาว่าตามด้วย
ยายนวลก็เดี๋ยวมาทำแล้ว
<laughs>
อิติปิโสภะคะวา
ค่ะนี่นะคะ
อาจายาปี พฤหัสไสสี
ดาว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 ลากกินอ้อยแล้วได้ดาวโอ้
สวัสดีลาโภ
ลากมาเลยนะคะสองมัดเลย
นะโมพุทธายะ
<laughs>
สัทธา เท
กินยังอร่อยอร่อยเลยนะคะ
วะ มนุษย์สานัง พุทโธภควาติ
เอาอีกแล้วน้องดาวเรา
มะอะอุ
กินเก่งมากเลย
มะอะอุ มะอะอุ เฮโย เฮโย
วันนี้มากี่เชือกเนาะวันนี้เนาะ
เฮโย
หมดเลยนะคะ วังทะลุเรามาหมดทุกเชือกเลยนะคะมาแสดงความดีใจกับควานจอยนะคะได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วสามสาวดาวซิ่งเรานะคะ <laughs> เอาเลยเอาเลยโอ้โอ้คายออกเลย กินสมกับเจ้าของอีหลีเนาะ <laughs> ว่ายังได้พอการไปกิน <laughs> มากินอย่างเดียวเรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> ตาดาหักแท้พอดาวเฮานี่ ขึ้นโทรศัพท์ไปเปิดแล้วนะ อุ้มกระเป๋านะก็ หนึ่งชั่วโมง อืม ฮัลโหล ฮะ อ่า อ่าไปลองถ่าย ปัวเจียงสามสาวดาวซิงสาวดุ สามสาวดาวซิง ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะคะ ต้องฟังน้องขวัญนะคะนี่ก็มา มากันหมดทุกเชือกเลยนะคะชาววังทะลุนะคะมาแสดงความดีใจกับควานจอยนะคะ ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะบ้านก็ใหญ่มากเลยนะคะ
วันนี้สาวอุ้มมากับ น้องดาวนะคะมา
นี่ก็สามรอบแล้วก็มาเส้นไหว้นะคะขึ้นบ้านใหม่ของประเพณีบ้านเรานะคะหมู่บ้านช้างขึ้นบ้านช้างของควานจอยนะคะ
หมอแก้วหมอแมวหมอจา หมอเสบียงหมอคอท่าเขามาคำซอยพูนเด้อนี่มากินละยามากินโยนสร้างไม้แล้วก็ให้ชุ่มเย็นสร้างมาอยู่บนนี้แล้วก็
ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดูติดตามกด
ให้คำให้ค ณ
subscribe ให้ด้วยนะคะยังไงก็
ให้คูณยาแก่พบอันหารพานอันหายขอให้มีแต่ความสุข
ขอจบ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะแม่ค้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ